แล้วครับ
อ่ะเร่งเครื่องเต็มที่ครับอยู่ห่างไม่ได้ครับเพราะว่ารุ่นน้องนี่มาอาวุธคมจริงๆครับอ่ะเขย่าเด้งตีเอาละครับมาเริ่มเริ่มอ่ะหักได้ไหมตีอ่ะตอนนี้นี่พี่ชวนน้องทะเลาะใกล้ๆครับต้องมาดูครับว่ายอดอีสานนี่เจอพี่หายใจรดต้นคอแบบนี้นี่จะตกใจหรือเปล่าครับ
โอ้อยู่นอกเห็นท่าไม่ค่อยดีครับข้างในดีกว่าครับ เพชรนิรันดร์ครับ ต้องการกินที่วงในครับอยู่ที่ว่ายอดอีสานจะให้กินหรือไม่ให้กินเท่านั้นเองครับ
เรียกว่าวงในก็มีไล่แขนสู้นะครับไม่ยอมไม่ง่ายเหมือนกันเพชรนิรันดร์ไม่สนแล้วนะครับตอนนี้อาชีพนี่น่าจะไหลกำปั้นมีหมัดนำไปก่อนเดินต่อยหมัดเตะเจาะยางแล้วครับเป้าหมายนี่คือวงในจับปล้ำได้หรือเปล่าครับตอนนี้มาดูยอดอีสานนี่มีลูกถีบอาวุธมวยจุกจิกแล้วก็โดนล็อกไว้ก่อนเอาพอล็อกนี่เข้าทางหรือเปล่าตีเอาแล้วครับตีได้ทีนี่เสียงเชียร์ก็กระหึ่มทันทีครับ
พยายามพยายามครับเอาเอาแหม ขืนกันไว้อยู่ครับกรรมการแยกก่อน